คือวันนี้มาตรวจบ้านแล้วช่างคือมาซ่อมแอร์ก็คืองงไปหมดว่าแบบ เหี่ยงวะแล้วคือไม่รู้เรื่องเลยแล้วแบบไม่เรียบร้อยเลยอะไรคือไม่เรียบร้อยเลยแพทก็เลยแบบ งั้นขอมารีวิวไพ่สักปึ๊ดหนึ่งนะคะ อันนี้คือเคยเห็นไว้ตั้งนานแล้วก็ชอบแต่แบบเมื่อวานนี้คือไปปุ๊บแบบ โอเคเอาจบๆภาพสวยแบบ เท่ๆดีชอบดุดัน
ก็ unbox แบบรีบๆเหมือนเดิมวันนี้ใช้ชีวิตแบบเร่งรีบเพราะว่าโอ๊ยทำไมชีวิตรีบจังวะ ขำวะมันรีบอะไรขนาดนั้น คือ
พอเดือนธันวาใช่ปะอย่างเมื่อวานเนี่ยที่ไปหาหมอเพราะว่าคือคอผื่นขึ้นเพราะแพ้ฝุ่นโอ้มันติดอันนี้ไว้อยู่แล้วที่เนี้ยหมอก็เลยบอกว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็อยากให้หลีกเลี่ยงมันก็เลยมี feel แบบ เบื่อเบื่ออยู่แล้วไงขี้เบื่ออยู่แล้วก็เลยแบบมี feel แบบ <laughs> ไม่อยากทำแล้วแต่ก็แบบดูก่อนว่าจะมาถึงวันไหน นี่นะคะก็จะเป็นกรอบแบบนี้ นั่นเลยค่ะท่านผู้ชม <laughs> น้องก็คือ จะห่อมาแบบนี้จะบอกว่าที่ตกยอมซื้อไพ่ใบเนี่ยเพราะว่ามันเป็นกระดาษแบบ ไม่น่าขาดง่ายอ่ะคือเป็นแบบ feel แบบ เดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆอันนี้ก็คือ guidebook นะคะ เดี๋ยวว่าเป็นสีอ่ะสีค่ะ guidebook เป็นสีนะ red บางๆไม่หนามาก มาเริ่มเลย อ่ะอันนี้คือถึงไหนแล้วอ่ะ อันนี้คือใครมา อันนี้คือหลังไพ่ อันนี้คือหน้าไพ่ feel แบบไม่ใช่กระดาษแบบขาดได้อะ โอเคหนาระดับหนึ่งประมาณหนึ่งเดี๋ยวมารีวิวหน้าไพ่กันนะคะ ไพ่คือเป็นไพ่แบบเหมือนพลาสติก feel อย่างเงี้ย คือไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็น ลายมันไหม อย่างเงี้ยกระดาษอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปหามาให้นะว่ามันคืออะไร PVC กับพลาสติกกับใดๆ something ซึ่งแบบ feel เหมือนกับไพ่ ไลเตอร์ที่มันจะเป็นพลาสติกอะแต่ว่าไม่ได้อาจจะไม่ได้หนาขนาดนั้น ทางไหนแสงเข้าเนี่ย งงไปหมด แสงเข้าทางนี้ค่ะ เมื่อกี้หน้ามืดเชียวเนาะ มา ไปศึกษาต่อนะคะ ขอทำความรู้จักกับพี่ไพ่หน่อยค่ะ พี่ไพ่รู้สึกไงบ้างคะที่มาอยู่กับแพร Strange พี่ไพ่มองว่าน้องแพรเป็นคนยังไงคะเราน่าจะเจอกันหลายรอบแล้วแต่เราเพิ่งได้มาอยู่ด้วยกัน Ten of Strength 10ไม้เหรอ Strength อันนี้คืออะไรอะไม้หรือดาบดาบ ดุดุเนาะ เออเว้ยเขามองเราเป็นคน strength แล้วดูดิหวานกรุบเชียว ขอถามหน่อยค่ะพี่ไพ่เป็นคนนิสัยยังไงนะคะ Three of Strength สามดาบปะ หรืออะไร ถ้วยเหรองงอ่ะขอไปศึกษาก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือซื้อไพ่มาแบบถ้าคือ ไม่เหมือนกันเลยงงโอเคค่ะพี่ไพ่อะค่ะถนัดแบบเรื่องไหนอะไรยังไงบ้างคะ Nine of Charisma น้ำนี่คือถ้วยปะ งงแต่สวยไพ่สวยมากไม่ศึกษาแล้วไงสภาพ อ๋อมีอะไรอยากบอกคนดูไหมคะ Four of Wisdom เหมือนเป็น Four เหรียญเลยอะ อืม อยู่เฉยๆนิ่งๆบ้างนี้เหรอ โอเคค่ะ เฮ้ยมันมีความแบบความขรึมดุดันรับรู้ได้ถึงพลังอะไรสักอย่างหนึ่งที่พลังที่กูไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ไม่ใช่ละเออมันเป็นความที่แบบน่าค้นหาดีนะคะก็ขอดูดวงน้องแพรวันนี้หน่อยค่ะว่าดวงวันนี้ของน้องแพรค่ะจะเป็นยังไงบ้าง ขอดูในของแพรหน่อยค่ะ Seven of Charisma เป็นการพยายามใดสักอย่าง ไปแล้วค่ะเดี๋ยวมีคนมาเจอกันนะคะ